ขบวน พระภิกษุสงฆ์สามเณร
ยิ่งใหญ่ครับแห่พระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ขบวนชุดนักฟ้อนนะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นะครับตอนนี้ก็
แล้วก็ต่อด้วยขบวนชุดนักฟ้อนทีมดาราเก่าครูศรีวิหารคนไทย
พิธีอัญเชิญก็กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับผู้คนนับหมื่นนับแสนเลยนะฮะมาในวันนี้นะครับ
ก็ต่อด้วยชุดนักฟ้อนโรงเรียนธาตุพนม และก็ต่อด้วยชุดนักฟ้อนมหาวิทยาลัยนครพนม
ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ขบวนชุดนักฟ้อนกลองยาวของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ตอนนี้ท่าน เจ้าคุณนะครับ
ชุดขบวนสัตตนาคมานพ
วัดพระธาตุพนมนะครับเจ้าวัดวัดพระธาตุพนมท่านก็
ขบวนศรัทธาศรีโคตรบูรบูชาพระธาตุ
กำลังจะขึ้นไปที่เสลี่ยงนะครับ
ขบวนชนเผ่าต่างๆของนครพนมและคณะสปปลาว
ตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังขึ้นมานะครับ
และก็ศรัทธาจากหนองคายและก็ตามด้วยชุดนักฟ้อนกลองยาวของ
นี่คือพิธีศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ของพี่น้อง
วิทยาลัยสงฆ์นครพนมและแอร์เอเชีย หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นขบวนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
สองฝากฝั่งแม่น้ำโขง นะครับนคร นะครับ นี่คือองค์พระอุปคุตนะครับที่เราเห็นกัน
และก็ต่อด้วยเสลี่ยงขันหมากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรม
ชัดๆนะขณะนี้นะครับ
วชิรโสภณ
โดย
แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนองค์พระกันสวด
ท่านนายอำเภอธาตุพนมนะครับแล้วก็ท่าน
องค์พระอุปคุตและก็คณะศรัทธาญาติโยมจาก
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับเป็นผู้อัญเชิญขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆทั้งหนองเม่า ทั้งธาตุพนมใต้และก็พุทธศาสนิกชนทั่วไป
ครับ นี่ครับ ผู้ที่คุณได้มีการโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับเพื่อ
นะครับซึ่งขณะนี้ ขบวนทุกอย่างก็ได้พร้อมและก็เคลื่อน
ให้
จากสะดือทะเล
เป็นการสักการะบูชานะครับพระอุปคุตนะครับซึ่งขณะนี้ก็
โดยเฉพาะแล้วก็คือองค์พระอุปคุตที่คณะเราทั้งหลายได้ถวายสักการะ
นะครับเรียกว่ามากันแน่นขนาดเลยทีเดียวนะครับ ก็ระหว่างเส้นทางก็มีการโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
จากสะดือทะเลซึ่ง ที่ทำหน้าที่อัญเชิญในวันนี้ก็คือ
นะครับขณะนี้พระอุปคุตก็กำลังจะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
ถูกอัญเชิญไปที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมที่องค์พระธาตุพนมนะครับ
อัญเชิญขึ้นจาก สะดือทะเล
ด้านหน้านะครับ
แล้วก็จะได้นำประดิษฐานบนเสลี่ยงคานหาม
นะครับ อันนี้เป็นถนน จากแม่น้ำโขงนะครับ
โดยทาง
ไปที่บริเวณ
สัญลักษณ์ของนครพนมนะครับ
องค์พระธาตุพนมนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเป็นตัวแทน
ตอนนี้พระอุปคุตได้ถูกอัญเชิญบริเวณ
คณะเราทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นภาพโอกาสที่ธาตุพนม
เพื่อที่จะอัญเชิญแล้วนะครับ เรียกว่าเราไม่สามารถลงเข้าไปเดินได้เลยนะฮะก็ขออนุญาตบันทึกภาพอยู่ตรงนี้
ในการที่จะ อัญเชิญองค์พระอุปคุต
รายงานสดบรรยากาศให้ท่านได้ชมกันนะครับสดๆนะฮะจากวัดพระธาตุพนมนะครับนี่ครับ
เข้าสู่วัดพระธาตุพนมเพื่อประดิษฐาน บนพระวิหารหอพระแก้ว เพื่อที่จะปกปักรักษาคุ้มครองงานนมัสการพระธาตุพนมตลอดทั้ง
เรียกว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์พิธียิ่งใหญ่ พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับ
เก้าวันเก้าคืนนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตมอบให้กับทางท่านรองพิทักษ์เองกระชาครับเชิญครับ
กดไลค์กดแชร์ เพจพี่ก๊อตนะครับ วันนี้
ครับขอกราบขอบพระคุณ
มารายงานสดนะครับ บรรยากาศสาธุสาธุครับ
นะครับ ท่านพระครูพนมปรีชากรด็อกเตอร์
สาธุครับ นะครับ ทุกคนก็จะถูกโปรยด้วยดอกไม้นะครับ
เลขา วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารด้วยความเคารพ
<coughs> ดอกไม้เข้าปากแล้ว
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขณะนี้พระเดชพระคุณท่านพ่อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็
ท่านเจ้าคุณ
เรียกว่าเราไม่สามารถที่จะเดินไปได้นะครับก็ขออนุญาตไลฟ์สดอยู่ตรงนี้พอดีและได้จุดตรงนี้พอดี
พระธรรมวชิระโสภณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าวาดวัดพระธาตุพนม
ตอนนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายด้านหน้าแต่ว่าถ่ายไม่ได้ตอนนี้นะ
วรมหาวิหาร ประธานสงฆ์นะครับได้ขึ้นสู่เสลี่ยง เรียบร้อยแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
ตอนนี้เสลี่ยงก็กำลังจะเคลื่อนตัวแบบช้าๆนะครับ
อย่าเพิ่งเดินด้านหลังนะครับ ให้ขบวน
วันนี้มีขบวน
ของพระเดชพระคุณนะครับ
ยาวเหยียดนะครับ
ท่านพ่อท่านเจ้าคุณออกก่อนนะครับตามลำดับส่วนความอะไรต่างๆนั้นนะครับหน้าที่เคารพครับ
ประมาณสิบโมงก็ น่าจะเสร็จนะฮะตอนนี้ยังมีเวลานะพี่น้องที่จะมา
ตามที่
ชมนะครับ ยังมีเวลานะครับ